ใช่ครับใช่
นะฮะแล้วขั้นตอนในการประกวดเนี่ยแบ่งออกทั้งหมดกี่รอบครับอาจารย์เชษ
รอบคัดเลือกเนี่ยจริงๆถ้าให้เข้าใจง่ายเราแบ่งเป็นสามช่วงนะฮะช่วงคัดเลือกแล้วก็ช่วงที่เป็นรอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบชิงชนะเลิศจะเป็น3ช่วงหลักๆจริงๆรอบคัดเลือกเนี่ยเราเปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันที่9พฤศจิกายนจะไปสิ้นสุดในวันที่5มกราคมนะครับผม
ครับ
เราจะมาตัดสินไอ้รอบที่เป็นส่งไฟล์มาเนี่ยตามใบสมัครเนี่ยวันที่9ที่10มกราคม
ซ้อมไม่มั่นใจเต็มที่เล่นจริงตื่นเวที ฟิวตกอันนี้ก็ต้องปรับสภาพให้ได้ด้วย
แต่ไอ้พวกนี้เราดูพอดูออกนะฮะ
ครับ
เราบางครั้งเราก็จะอนุโลมบ้างในบางจุด เรามองข้ามไปเราจะดูไปดูที่เนื้อแท้ของจุดประกวดครับ
ครับผมอ่ะกลับไปถามถึงอาจารย์เชษบ้างครับอยากทราบถึงการประกวดครั้งนี้แน่นอนครับแรงจูงใจนะเงินรางวัล
ครับจริงๆผมเห็นเงินรางวัลแล้วผมแบบอยากไปประกวดมากเลยจริงๆมันจะล้านหนึ่งอยู่แล้วนะครับ
ครับผมแหม
ในการประกวดจริงๆเงินรางวัลมันเป็นส่วนหนึ่งนะฮะความชนะมันก็เป็นส่วนหนึ่งจริงๆทุกคนที่เป็น
ก่อนนะ วันนี้ครับกลุ่มนะครับอย่าลืมแล้วกันนะครับใครอยู่ในสภาวะที่อยากจะอยู่นะครับรบกวนความร่วมมือทุกท่านด้วยนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับที่สำคัญดูแลคนรอบข้างด้วยนะครับแฟนคลับของศิลปินคนไหนครับอยากเข้ามาด้านหน้าเวทีได้เลยนะฮะ ถ้าที่คนไหนพอนะครับอยู่ได้เต็มที่เลยนะครับเดินเยอะๆได้เต็มที่เลยครับ
พี่ท็อปค่ะอัปเดตงานชีวิตงานแต่งงานนิดนึงเดินสายทำงานต่อเนื่องเลยเนาะมันเป็นยังไงอะคะไม่ได้พักเลยเนาะ เป็นยังไงบ้าง
สุดยอดเลยครับ ทำงานหนักเลยครับหลังจาก เสร็จงานแต่งไปก็พักหนึ่งวันวันรุ่งขึ้นก็เล่นคอนเสิร์ตวันมะรืนก็เล่นคอนเสิร์ตหยุดหนึ่งวันแล้ววันมะรืนก็เล่นคอนเสิร์ตมาเลือกนู้นไปเล่นกันเลยนี่ยังไม่ได้หยุดเลยวันนี้ก็ไปเล่นต่อครับ ใช่ครับ
มันเป็นแผนตั้งแต่แรกไหมพี่ว่าเรารับงานหลังงานแต่งเลยหรือยังไง
งานจ้างเรื่องคอนเสิร์ตมันมีมาสักพักแล้วอะครับแต่ว่า เราไม่อยากขยับอะไรกับงานแต่งแล้วอะครับก็เลยเหมือน หาช่องประมาณนี้แหละครับ ก็มันเป็นตามปกติเพราะว่า เราก็ พักกันมา5 เดือนแล้วครับ <laughs> ใช่เห็นหน้าเห็นตากันมานานมากเลยครับใช่
แล้วมีแผนที่จะมีเวลาพักแบบฮันนีมูนหรือว่าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยหยุดกันสองคน
ไม่มีเลยครับตอนนี้ ไม่มีเวลาพักเลยครับ
ยาว ไปถึงเมื่อไหร่คะปีหน้าหรือว่ายังไง
ตอนนี้คิวผมถึงประมาณพฤษภาครับ ที่มีคอนเสิร์ตแบบ อาทิตย์ละประมาณ2 ถึง 3 วันอะไรเงี้ยครับใช่
แล้วมันจะไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันยังไงบ้างคะพี่หลังแต่งงานมันก็
อ๋อ ตอนเนี้ยตื่นขึ้นมาก็เห็นขี้ฟันกันเลยครับเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยก็ได้ใช้เวลาช่วงนี้ให้มันมีคุณค่าที่สุดแหละเพราะว่าตัวเตยเองเขาก็ทำงานเยอะเหมือนกันครับ มีถ่ายละครมีถ่ายซีรีส์อะไรเงี้ยช่วงก่อนหน้านี้แล้วอะครับเยอะยังมีอยู่เลยครับ
พอแต่งงานกันไปฝ่ายหญิงดูแลเราดีมากขึ้นไหมคะมีความเป็นแม่ศรีเรือนหรือยังไงบ้างไหม
มีตอนเช้าๆครับ ก็จะเริ่มตื่นมาปิ้งขนมปัง ทอดไข่ ให้ผมกินเหมือนกันนะ <laughs> อะไรเงี้ยแต่ว่า ผมไม่ได้ซีเรียสเลยครับก็ให้เขาเป็นแบบของเขาวันไหนเหนื่อยก็ไม่ต้องทำ วันไหนนึกอยากทำก็ทำอะไรเงี้ยผมเองก็เหมือนกันครับ ก็สลับกันวันนี้คนนี้ล้างจานวันนี้เราล้างจานอะไรเงี้ยก็สบายๆครับ
ย้อนกลับไปนิดนึงพี่บอกว่าพี่เป๊กวงซีลสร้างสีสันในงานเรามากชอบไหมที่เขาร้องเพลงนั้นในงานเรา
<laughs> ไม่ช็อกเลยผม happy ครับผมรู้สึกว่า เขาไม่ได้ร้องเพลงสองรักด้วยความรู้สึกแบบนั้นอ่ะ มันคือการรู้สึกความรู้สึกแบบ เออกูร้องให้พวกมึงฟังก็ได้อะไรเงี้ยเหมือนโดนบิ้วอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นความสนุกแหละเออแล้วก็น่ารักดีเจอกับพี่เป๊กมาตั้งแต่อัลบั้มหนึ่งเลยครับ ก็ขอบคุณเขาด้วยที่ เหมือนทำให้วันนั้นมันมีเรื่องให้เราแบบคิดถึงอยู่ก็เป็นความทรงจำครับอ๋อทุกวันนี้เวลาไปเล่นคอนเสิร์ตก็มีคนขอเพลงสองรักเหมือนกันนะครับ ใช่ครับ
แล้วเราทำยังไง
ผมก็บอกว่าเอาไว้ให้พี่เป๊กร้องดีกว่า <laughs> ใช่
ตอนแรกตกใจนะมันจะแบบเป็นไวรัลขนาดเนี้ยว่าคนแบบโอ้โห เกินหน้าแขกคนอื่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยครับไม่เลยครับแบบดีแล้วครับผมว่าน่ารักอ่ะมันมีแต่ความรู้สึกที่ดีครับ ไม่ค่อยได้ยินแล้วใช่ไหมครับโอเคครับ
โอเคก็ถือว่าชีวิตหลังแต่งงานโอเคเนาะ happy
โอเคครับโอเคมากแล้วก็รู้สึก สงบดีแล้วก็รู้สึกมีสันติภาพ อยู่ในใจ ตัวผมเองรู้สึกอย่างนั้นครับ
คิวงานยาวไปถึงพฤษภาเรื่องลูกมันก็คงต้องเลื่อนไปอีกไกลเนาะหรือยังไงบ้าง
ตั้งใจว่าในช่วงปีหน้านะครับ จะ
โอเค
พยายามครับ <laughs> ใช่ครับขอบคุณครับ
พี่มาอินเสิร์ตก่อนนะ